มาเต็มเปี่ยมแบบนี้เลยนะคะเนโอกาสนี้ขออนุญาตนำเข้าสู่การถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้บริหารนะคะขอเรียนเชิญคุณแอนดรูชาน International Project and Sales Manager ค i นันจูเกต์อาเซียน2025ขอเรียนเชิญคุณโรงพรอิธิพงศ์ Group General Manager of m e r c h a n d i s i n g B10 Watch Kiss the Mall Group ค่ะและขอเรียนเชิญคุณลลิสาวัชรพงศ์ผู้จัดการฝ่ายวุฒโศู m e r c h a n d i s i n g Kiss Planet the Mall Group ค่ะ สัสคะสดใสสมวัยกันเลยเด็กๆจ้า it's time to p o r e โอเคพอโอ้ยสัสสสสสส